โอเคค่ะขอสวัสดีกันสวัสดีนะคะอยู่กับเฟซจุงเองวันนี้ โอเคค่ะ
ราชา
ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะคะยินดีเข้าสู่เกม Minecraft อยู่กับเฟซจุงเอง ใครคือมอส มอสใคร Who is mod
โอ้ฮาวิด <laughs>
No team นบนบนบ
อะไรคำว่าทีมสะกดยังไงสะกดไม่เป็น
สะกดแบบนั้นแหละค่ะ
สะกดคำว่าทออีมอจบ
ทออี
ตายเริ่มเกมแน่นอน
R I P
RIP
ปึงปึงปึงเตอและแต่ตึงแต่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันไรค่ะอุ้ยอุ้ยไม่เอานะรอน
เป็นไรหล่อน งง
ยินนะรอน สตีฟอะ ไม่ได้เราเป็นเผ่าพันธุ์สตีฟ
Where the Steve
ไม่
ช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่กลาง
ช่วยด้วยอยู่กลาง
ไม่ช่วยเอาชีวิตเรา
ช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่กลาง
ใครวะน่ะ
เอาเพชร
ลักกี้ เอาไป
ช่วยด้วย
ไปแล้ว
เรามีแล้วเรามีแล้ว
แวแวแว เอากางเกงไป เอากางเกงไปเอาชุดไป
Where are you from? I from Thailand.
ตรงกลางเหมือนกันเนี่ย อยู่ตรงกลางเนี่ย อยู่ไหน
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
สตีฟ
ตรงกลางตรงกลางเนี่ยเนี่ย มาแล้ว
วะ นั่นไงเจอแล้ว
โอเค น่า
อะไรเอาหนีหนี กันอย่างนี้
ว่าไงน้องว่าไง
ไม่เอานะรอน
ว่าไงว่าไงน้อง
เราไปให้ครู
ขอดับขอดับหน่อย
นี่
อีกแค่ขวานอะ <laughs>
เฮ้ย เจอคนหนึ่งว่ะ
ลงมาแล้ว
โอ้ย
มันอยู่อีกตึกหนึ่งอะ
นั่นดิ ปะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ไปครับของ
มาแล้วมาแล้วสตีฟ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 
โอ้ยจะตายแล้วมีไก่
โอเค ไปตรงกลางแป๊บนึง ไปตรงกลางแป๊บนึง ไปตรงกลาง เฮ้ย ในบ้าน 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 แป๊บนึง ในบ้าน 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 โอ้โห โอ้โห
จะตายแล้วโอ้โหโอ้มันไม่เอาไม่เอานะรอนอุ้ยอุ้ย
พอแล้ว หยุด หยุดหยุดตี หยุดตี หยุดตี
อุ้ย0.5 0.5
ปิดประตู ปิดประตู ปิดประตูบ้าน ปิดประตูบ้าน ปิดประตูบ้าน
0.5
โอ้โหขึ้
ขึ้นชั้นบนเถอะ
นบนขึ้นบน
ขึ้นบนปลอดภัย
โอ้โห พระเจ้าเกือบตาย มีทุ
ไม่มีซัมติงเลย
ใครขึ้นมาตอนนี้เดี๋ยวมึงเจอหมาหมู่โอลลี่เลย โอ้ถ้าเมื่อกี้ไม่หยุดตีตายแน่ๆว่ะ เมื่อกี้ ของจริง ไปเปล่าตรงกลาง จะไปคับดับ
บ้านนี้มีโต๊ะคาปะ
ไม่มี ไม่มี หลอนประสาทว่ะ ใครยังไม่มีดาบหินบ้าง
ไม่มีใครเลยโอ้มันก็ตีหินนั่นแหละ
ดาบหินนะนะ
ใครเขาที่ดังเรามี ง
ใครไม่มีใครไม่มี
ง
ฟิกมีเปล่า โอเค
ไม่มีของให้โดเลย สติ๊กมาเผื่อมีต้องใช้
ใครมีไดมอนด์บ้าง
No have everything
ไม่มี
เดี๋ยว
อะไร
อะไรตีกัน
เฮ้ยคนมาคนมาคนมา
ไหนไหน
อุ้ยธนูนี่ไงชุดเหล็ก
<laughs> ขบวนการ ทวี
โอ้โหจริงเหรออะไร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 
ตีโคตรไกล้เลย
โอ โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
โห โหดิตีโคตรไกลเลยทำไงอะ
อะ
How tell me
พี่ลักกี้พี่ลักกี้
โชมี
พี่ลักกี้
Lucky พระเจ้า ตีโคตรไกลอ่ะเมื่อกี้จริงๆ
ใครตีใคร
ไม่รู้ ปะ
ใคร
ตรงกลางเฮ้ย
เราไม่ได้ตีอะ
ตรงกลาง ตรงกลางคน
ภูมิใจใช้เทลมี
เฮ้ยคำไฟจงเว้ย
ไม่รอดเราหมาหมู
คนเดียวไม่สู้หมาหมูสู้ตายนะครับ
ไปเลย เนี่ย โอ้โห เอาสิมาสิ มาสิโมเสกโมเสก
อยู่เอ้ยไอ้นี่ที
โอ้โห กูจะตายแล้วโอ้ย
ฟิกสุดยอด teamwork you know teamwork yeah teamwork พอง ฟิกมีรองเท้าปะไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร Don't cry don't cry มีรองเท้าไหม
You bad what the fuck
เอาหมวกไปฟิกแลกกัน
เดี๋ยวไปดูสเปคคนอื่น ดูสเปคฟิกสิ อีกคนนึงโอ้ยอีกคนนึงชุดนูมาก
อยู่ไหน
ที่เหลือเฟส ที่เหลือมันอยู่ขอบแมปเลย มันใส่ชุดหนังหมดเลยทุกคน
เผาที
ชุดหนังหมดเลยทุกคนดาบหิน
เอาเด
จริง
เลย
แล้วก็อีกคนหนึ่งมีเบน
ธนู 64
แบ่งบ้างก็ดี
เอาปะ
เอา16
ไม่เอา มันอยู่ไหนจะไปไล่ฆ่ามัน
มันเริ่มฆ่ากันละ
อ้าว แวร์
ไกลอะบอลเลยน่าจะไกลจากกลางอยู่
กล่องมี refill ปะ
อยู่
ไม่มี มีหรือเปล่า
มันอยู่ริมริม map เลย นั่นไงเอาแล้วก็ไม่ฆ่ากัน
ทีมเหรอ
ไม่ทีม
ตัวฉันตัวฉัน
ต้นชั้นไม่มีเวลลูก
มันอยู่ไม่ไกลจากกลางหรอก
ตรงนี้ปะลงบันไดเนี้ย
บันไดอะ มันอยู่ระหว่างไงอยู่ระหว่างสะพานใหญ่กับสะพานเล็กอะ แล้วก็บ้านที่มันโดนพังๆอะเออ
แว แววะแว
แต่แฮปปี้
ที่ไหนอย่างไร
มันกำลังปีนขึ้นมาละ
ปะลองกลางเนี่ย
มาทางโอ้โห โอ้โหจะรู้ไหมในทางไหนเนี่ยโอ้โห มันพามาทะลุตรงไหนบ้างเนี่ย
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้จะอยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรแปะแปะเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร ทำไมเซิร์ฟนี้เนี่ยสีขีดวะโคตรแรงอะ
ไอแอม3
<laughs> You noob
ไม่ได้นูบอะ โหลดแมปทิ้งไว้
ทางไหนทางไหนบอกที
มันไม่ขึ้นสักทีวะเออขึ้นแล้วขึ้นแล้วกำลังขึ้นกลาง
เจอละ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 ไอซีใช่ทางนี้ปะ อ้าวอีฟิก
มันจะมีหลายทางที่แม่งเหมือนกันว่ามันแยกไม่ออก
ไอสารเลว
อีกตัวหนึ่งมันวิ่งออกแมปอะ ขอให้มันตกตาย
deathmatch เมื่อไหร่จะเริ่ม เราจะไม่ฆ่ากับฟิกเด็ดขาด
อะไรนะอีกคนนึงน่าจะแหลกไปจากสะพานแล้ว
ฟิกมีธนูเท่าไหร่แล้วฟิก
นั่นไง ว้าวมันยังโดนไล่ฆ่ายังมามีเวลาพิมพ์ด้วยเหรอ โอ้ โคตรลงทุน
ไหนว่าสะพานใหญ่กับสะพานเล็ก มันอยู่ชั้นล่างใช่ป่ะเธอ
เฮ้ยมัน ล่างตรงชายหาดเลยอะ
โอเค ฮะ มันมีทางลงด้วยเหรอ
นี่มันจะมีลงแมปอะ
โอ้โห ฟิก ลงไหมลูก
มันมีเถาวัลย์ปีนอยู่ฝั่งหนึ่งอาจจะมีเถาวัลย์ แต่มันก็วิ่งอย่างนี้แหละวิ่งอ้อมไปอ้อมมา
ตรงไหนวะเธอหาให้หน่อยดิ
ลงมาข้างล่างไง มันอยู่ล่างนั่นแหละ
นี่ นี่ลงมาแล้วไง
ลงมาแล้วก็วิ่งอ่ะ
อ๋อเจอแล้วที่มันพังๆวะ
ใช่ว่าลำพังอ่ะ แกอยู่ตรงนั้นไว้นะเพราะมันกำลังวิ่งบนตอนนี้
โอเคอยู่ตรงเถาวัลย์อะ
อยู่ตรงนั้นไว้อะเดี๋ยวมันจะวิ่งวนเอง
วนมาทางซ้ายทางขวา
เอามันปีนขึ้นเถาวัลย์แล้วไอ้ห่าแม่งขึ้นแล้ว
อ้าว
<laughs> ไอ้ห่าแม่งปีนขึ้นเมื่อกี้เอ้ยสู้แล้วสู้แล้วอีกคนนึงไม่มีแต่เบ็ดอีกคนนึงมีดาบหิน
อยู่ไหนอะเอ้าทำไมทางดีๆก็มีนี่วะ มองไม่เห็น
เออ
เดธแมทกำเนิดอีก 60วิ
โอเคมีเดนไหนละ แฮกเอ็กดีอ่ะสู้ไม่ได้ปากดีเออดี
มันพิมพ์แฮกตรงไหนวะ ปุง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 
ว่าชื่อ ทำไมฝรั่งคนนี้เขาอินดี้ยังวะไปไหนก็พิมพ์
ปูวง ปูวง
เขาไม่จริงจัง
ปูวง ปุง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 ลองมาสำรวจแมปแบบไม่เคยลงมาเลยดิ จริง
ลงโดดลงเลย
ๆลงมาแล้ว
โดดลงแล้วชีวิตจะ
หาไม่
ดีดี
ปุงปุงเนี่ยกระโดดลงไปตรงเนี้ย ลงน้ำ
เดินเลย มันมีสองอย่างโดนดินกับโดนหินแล้วก็โดนน้ำ กับโดนโดน
ตึง
border
มี border ด้วยเหรอ
โดน barrier โดน barrier ปุ่ม deathmatch แม่งอยู่ข้างล่างเออดี ออกแบบมาแล้วจะโคยมา
ว้าว
ไอทีโล
ฟิกดัก
เอาวะเอาวะ แม่งไอคนนี้มันหลอกให้ตายใจเว้ย
มัน เดี๋ยวแป๊บนึง ใครหลอกให้ตายใจ
คนเมื่อกี้ที่ค่ะมันหลอกอีกคนนึงที่ด่าว่าแฮกอะ
มามามา พร้อม
แม่ง
โอ้โหไม่โดนวะ โอ้โห
หาเพชรก็ไม่บอก
โอ้จะตายแล้ว
ตายเลยตายเลยตายเลย
เย้ชนะครั้งแรก
นั่นไง
<laughs> โอเค โอ้โห ขอบคุณฟิก thank you so much
อ่อนให้อ่อนให้
โอ้นะฮะนะฮะจุดนี้ โอเคเจอกันใหม่ part หน้านะคะ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนเนาะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe กันด้วย บ๊ายบาย